วันหยุดไม่รู้จะทำอะไร ลองมาเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ กับกิจกรรม ส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ สวัสดีค่ะ นี่คือบ้านสถานสอง หมู่ที่หนึ่ง มีความโดดเด่นที่ดำรงชีวิตแบบ ไทลื้อ เรามาดูกันว่า ฐานเรียนรู้ สิบเอ็ด ฐานของบ้านสถานสอง จัดกิจกรรมเพื่อให้ผู้มาเยือนท้องถิ่น สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ในกิจกรรมกับคนในหมู่บ้าน แต่ละฐานจะมีอะไรบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ ผ้าทอแม่วิภาดา ผ้าทอที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทลื้อ บ้านสถานสอง หมู่ที่หนึ่ง ยังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณีโบราณของตนเองสืบทอดจนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งสันนิษฐานว่าการออกแบบผ้าทอสืบเชื้อสายมาจากชาวไทลื้อในดินแดน สิบสอง ปันนา ชาวไทลื้อมีภาษาพูด ประเพณีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง และรักษาสืบทอดจนถึงปัจจุบัน ปั่นฝ้ายแม่ศรีนวล จากฝ้ายกลายเป็นเส้น เรียนรู้ตั้งแต่นำปุยฝ้ายมาตี จนถึงการม้วนฝ้ายให้เป็นเส้นได้ หากชอบความท้าทาย แนะนำฐานเรียนรู้ของแม่ศรีนวลได้เลยค่ะ ตุงไทลื้อแม่ยอด ตุงเป็นเครื่องพุทธบูชาอันเป็นเอกลักษณ์ของไทลื้อหรือชาวล้านนา โดยชาวไทลื้อเชื่อว่าตุงเป็นสัญลักษณ์ของความดี ความเป็นสิริมงคล และเป็นสื่อนำวิญญาณของผู้ล่วงลับไปแล้ว การทำตุงถวายจึงเปรียบเสมือนตัวแทนสักการะของการแผ่กุศล โคมไฟไทลื้อพ่อเนียม โคมไฟไทลื้อ กับงานประเพณียี่เป็งถือว่าเป็นของคู่กัน โดยจะใช้วัสดุในหมู่บ้าน นั่นก็คือ ไม้ไผ่ ในการทำเป็นโครง หากใครสนใจแวะมาฐานพ่อเนียมได้เลยค่ะ อีกฐานที่ห้ามพลาดนั่นก็คือ ข้าวควบและข้าวแคบ ได้สืบทอดวิธีการทำมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย คนในหมู่บ้านจะช่วยกันทำในงานบวช งานบุญ มีส่วนผสมของงาดำเพื่อเพิ่มคุณค่าของอาหาร ข้าวควบและข้าวแคบ มีหลายรสชาติไม่ว่าจะเป็น รสหวาน ใช้น้ำอ้อย รสเค็ม ใช้เกลือ เรียนรู้ของหวานแล้ว ยังมีอาหารทางภาคเหนือที่ให้นักท่องเที่ยวมาเรียนรู้ นั่นก็คือน้ำพริกข่า เป็นอาหารของภาคเหนือที่มีวัตถุดิบหลักคือ ข่าและพริก ต่อมาอาหารประจำท้องถิ่นของชาวไทลื้อ นั่นก็คือ จิ๊นซ่ำพริก โดยชาวไทลื้อถือว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่มีคุณค่าทางโภชนาการ แม้ปัจจุบันจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่เข้ามาในการทำความสะอาดบ้าน แต่ก็ยังขาดไม้กวาดไม่ได้ แวะมาเรียนรู้การทำไม้กวาดกับพ่อตุ๋ยกันได้ค่ะ จักสานพ่อรอด การจักสานนั้นมีลักษณะคล้ายกับการทอผ้า นั่นคือการใช้วัสดุขนาดเล็กและยาวที่เรียกว่าตอก หรือไม้ไผ่ที่นำมาขัดจนกลายเป็นเส้นเล็กๆ นำมาขัดประสานกัน แต่ตอกในการจักสานนั้นมีลักษณะใหญ่กว่าเส้นด้าย ลวดลายของงานจึงมีขนาดใหญ่ ตัดเย็บเสื้อผ้าแม่สิริกาญ การตัดเย็บเสื้อผ้า มีทั้งการตัดเย็บเสื้อผ้าด้วยมือ จักรเย็บผ้า ที่สำคัญอย่างมากในการประกอบอาชีพ เครื่องมือเครื่องใช้ที่ถูกต้องเที่ยงตรง จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานเกิดนิสัยที่ละเอียดถี่ถ้วน ตุ๊กตาไทลื้อ กิจกรรมทำตุ๊กตาไทลื้อ คือการให้นักท่องเที่ยวทดลองประดิษฐ์ชุดตุ๊กตาไทลื้อ โดยใช้ไม้ไผ่ที่มีในท้องถิ่น ทำเป็นตัวตุ๊กตา แล้วนำผ้าทอของในชุมชนที่มีอยู่มาตกแต่ง โดยใช้เศษผ้าที่เหลือในการตัดเย็บมาเพิ่มมูลค่าให้เกิดรายได้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฐานเรียนรู้ สิบเอ็ด ฐานของบ้านสถานสอง บอกเลยว่ามาแล้วได้รับความรู้กลับไปแน่นอน อีกทางบ้านสถานสองยังไม่ได้มีแค่ฐานเรียนรู้อย่างเดียว ยังทำให้เห็นถึงการใช้ชีวิตของคนในหมู่บ้าน ที่มีการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน รักษาภูมิปัญญาท้องถิ่น และยังมีสถานที่ที่บ่งบอกความเป็นไทลื้ออย่างชัดเจน หวังว่าทุกท่านจะได้มาสัมผัส และเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ่านวิถีชีวิตชุมชนของคนบ้านสถานกันนะคะ